สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับรายการหมากซ่อนแต้มนะครับผมสำหรับภาพที่เอามาให้ดูในวันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสีขาวเดินก่อนนะครับผมแต่ไม่สามารถแก้ไขตาลุกจนที่สีแดงวางกับดักไว้ได้แล้วนะครับ ถ้าอย่างไรลองกดพอสนะครับ แล้วลองดูนะว่าสีขาวจะมีวิธีแก้อย่างไรได้บ้างนะครับผมแต่ด้วยความคิดผม ผมคิดว่ามันแก้ไม่ได้นะครับผมถ้าอย่างนั้นก็เชิญชมในคลิปต่อได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และโปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ